เก้าสิบสอง จงหาจำนวนวิธีในการจัดลำดับคนหกคน เข้าสัมภาษณ์งานโดยเข้าทีละคน ซึ่งในจำนวนนี้มีสมชายและปรีชารวมอยู่ด้วย โดยสมชายต้องเข้าสัมภาษณ์ก่อนปรีชาเสมอ ก็มีอยู่หกคน มีอยู่หกคนก็ มีอยู่หกคนแล้วก็ สมชายกับปรีชาแล้วก็ออกมาก่อน ก็เหลืออยู่สี่คนนะ แล้วก็มัดมัดปรีชาอ่ะ เอาปรีชาปรีชากับสมชายเนี่ย ปรีชากับสมชายรวมกันก่อน บวกสมชายเนี่ย รวมกันก่อนรวมกันไว้ก่อน มัดรวมกันไว้ก่อนปรีชากับสมชาย เพราะฉะนั้นเหลืออีกสี่คน สี่คนเหลือสี่คน ก็เหลือ เหลือสี่คน สี่คนนี้ก็สลับกันได้สี่แฟกนะก็สลับกันได้สี่แฟกเนี่ย ก็หนึ่งสองสามสี่ ก็สี่แฟกนะ สี่คนนี้ก็สลับกันได้สี่แฟกนะ แล้วก็เอาปรีชามาปรีชากับสมชายมามัดรวมกันเนี่ย เพราะนั้นปรีชากับสมชายมาพร้อมกันเนี่ยเขาจะเลือกได้กี่ที่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็เลือกได้ห้าที่ก็คูณห้าเข้าไป สี่แฟกก็คูณกับห้า เพราะนั้นก็บอกว่า โดยสมชายต้องเข้าสัมภาษณ์ก่อนปรีชาเสมอ สมชายกับปรีชาก็สลับกันไม่ได้แล้ว เพราะว่าสมชายกับปรีชามีสองคนสลับกันไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าสมชายต้องสมชายต้องเข้าสัมภาษณ์ก่อนปรีชาเสมอ ก็ ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนั้นก็ได้แค่ห้าคูณกับสี่แฟก เพราะนั้นห้าคูณกับสี่แฟกก็ต้องเท่ากับ ห้าแฟก ก็ตอบห้าแฟก